ออก มาแล้
เอาละเว้ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับดูกันที่ว่าหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนจังหวัดสมุทรปราการในนามอัครมงคลอัครมงคลครับวัดมงคลนิมิตวัดมงคลนิมิตที่บอกว่าคว้าชัยมาแล้วในเที่ยวแรกคว้าชัยมาแล้วในเที่ยวแรกถ้าเที่ยวนี้ชนะมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสสดใสที่เขารอบรองชนะเลิศดูด้วยสายตาตอนนี้ล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินในนามเพชรบุรพาเพชรบุรพาหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนอำเภอพรเจริญพรเจริญจากบึงกาฬบึงกาฬไล่บทไล่บีไล่กระยี่ไล่กระยี่แต่ว่าทางด้านของพี่น้องจากสมุทรปราการบอกว่าจะขอคว้าชัยจะทำได้หรือไม่ได้
ว
ดูสิว่าอัครมงคลหนึ่งวันนี้มาดีเสียเหลือเกินพระคุณหนึ่งขอบคุณครับรางวัลน้ำใจที่ให้มาเมื่อกี้ดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงอัครมงคลวันนี้พายดีพายดีชุดทีมงานกำจัดชุดทีมงานกำจัดบวกอภิมานาล้องพี่น้องสปปลาวอยู่ฝั่งทางนี้เอาละครับอยู่ล่องน้ำแดงส่วนขออภัยครับเพชรบุรพาเพชรบุรพาเพชรบุรพาอยู่บ้านคลองอุดมอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬไล่ขับไล่ขับตับแตกดูสิว่าอัครมงคลเหมือนจะตามมาตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันมึงโยนเป็นหมดเลยล่องน้ำแดงอัครมงคลนาวามาเที่ยวนี้ดูสิว่าถ้าลักษณะนี้ดูสิว่าจะคุมมากินไปหรือว่าจะคุมมาตายไปในเมื่อดูตามสายตาทีมงานโค้ชพุทธโค้ชเบียร์อภิมานาร้องจากสปป.ลาวนั่งขี่อัครมงคลนาวาไอชุดนี้พายจากนารายณ์รองแชมป์วัดหลวงมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไอชุดนี้ไม่ธรรมดานั่งตัวเรือพอเป็นเจ้าเสือเก่งชะกาชะกันนะครับดูสิว่าวันนี้มันนั่งอัครมงคลนาวาจะสามารถคว้าแชมป์ได้ไม่ได้ในเมื่อดูตามสายตาเพชรบุรพามาในร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินในเมื่อเรือดีอัครมงคลก้มหน้าก้มตาอัดกันขึ้นมาเรือดีจากวัดมงคลนิมิตรสมุทรปราการพระครูสุตตะรัตโนภาสเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วประมาณ 250 เมตรสุดท้ายเอาเลยเหลือหลวงพี่หนุ่มหรือว่าอัครมงคลแล้วกอดติดคิดตังค์เลยขอบคุณครับขอบคุณที่ส่งงานน้ำมันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงไล่บทไล่บีไล่ขยี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้เจอกับใครเจอกับเพชรบูรพาเพชรบูรพาบอกหมดไปหมดไกลหมดไกลไปใครดีใครอยู่เอาเลยใครจะหมู่ใครไม่จ่าใครไม่เจอใครไม่จริงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงอัครมงคลหนึ่งว่าอยู่ล่องน้ำแดงจะไปแรงแสงนี้จะหนีรอดปลอดภัยมาเจอใครไม่เจอเจอเพชรบูรพาบอกว่าเพชรบอกว่าเรือดีมันจะโคกอุดมเรือดีมันจะเข้าอุดมเจอเรือหลวงพี่หนุ่มบอกว่าไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้ต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบนต่างคนที่เป็นมาเรือเอาเลยเอาเลยเรือดีมีลำมาอัครมงคลดีอัครมงคลดีอัครมงคลดีจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่ต่างคนต่างพายต่างคนต่างซัดกันมาล่องน้ำแดงกอดได้แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วพรวด
เข้าเส้นชัย
เชิญใช้อ่ะ
ครับกรรมการตัดสินเรือที่ชนะครับอยู่ร่องน้ำ แดงครับอัครมงคล อัครมงคลหนึ่งเรือชนะครับพี่น้อง
พายมาเต็มพิกัดอัดมาเต็มที่
ขี้เต็มเมื่อกี้
ก็ถือว่าเต็มที่